รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พาซ่าบาซา
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร CIMB ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว
โอ้ยพี่วันนี้ตื่นมาเป็นอย่างนี้เลยพี่ดูข้างหลังสิ
สุดยอดเนาะ
ฟูกุยไม่ได้มีแค่ล่องเรือไม่ได้ไปกินโซบงโซบะวันนี้พาการไปที่ไหนดีพี่
เช้านี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ หิมะตกเนาะ
วู้
โอ
ตกด้ว้ยอะไรอย่างนี้
นี่สุดยอดหิมะตก
สวยจุงเมยดูสิ
จุงเบ ยมาแล้วหิมะ
ไปนะพี่ไป
ลุย
วันนี้รุยพาซ่าบาซ่ารุยกันอีกรอบหนึ่
ไปเลยครับ
ง วันนี้ที่แรกเลยพี่
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะอันดับ3ของโลก
อันดับ3ของโลกเลยเนาะ
อันดับ1คือแคนาดาอันดับ2ก็คือจีน อันดับ3ก็ฟุกุย
ที่นี่ แล้วในญี่ปุ่นทั้งหมดอ่ะเขาบอกฟุกุยคือที่ที่
มีไดโนเสาร์เยอะที่สุด
เยอะที่สุดเนาะ
ใช่
โอ้ยพอเข้ามานิดนึงตรงนี้เป็นเหมือนแบบฟอสซิลป่ะพี่
ใช่ฟอสซิลเนี่ยเขาจัดไว้สองข้างทางแล้วเมื่อกี้เห็นว่าอ่านแล้วกี่ปีนะ
120 ล้านปี
โอ้โหเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขาดูแลอย่างดี
เนาะ พี่มองจากข้างใต้นี่เหมือนจระเข้เลยอ่ะ
นี่นะเป็น robot นะญี่ปุ่นเขาเจ้า robot อยู่แล้ว แล้วดูขาล่างมันแข็งแรงมาก
ใช่
นะ
แต่ใกล้ลงมาแล้วนะใกล้ลงมาแล้วนะ
นี่ ปากมันนะฟันเนาะ
ไม่นะ
เอาหัวเข้าไป
โหพี่การกำลังถ่ายรูปเนี่ยนะเป็นซากไดโนเสาร์ เป็นฟอสซิลอ่ะ
<laughs>
คือกำลังสู้กัน
จากอะไรนะจีนใช่ไหมโกบีมองโกเลีย
ทะเลทรายโกบีที่มองโกเลีย โอ้เป็นแบบเหมือนกำลังสู้กัน
ใช่แล้วมันก็ตายแล้วเนี่ยของจริงด้วยนะ
อ๋อ นั่นสิ
ตื่นเต้นเนอะ
ตื่นเต้นพี่เราเหมือนอยู่ในเขาเรียกนะสวนไดโนเสาร์
ใช่ไม่นึกเลยว่าเขาจะเก็บไว้เยอะขนาดนี้
ใช่แล้วดูพี่ดูข้างหลังสิ
อย่างไอ้คอยาวๆนี่จะกินพืชนะ
คอยาวกินพืช
ใช่ดูที่ฟันของเขาเนี่ยฟันพวกนี้จะคม นะ
ไหนอะไหนอะไหนอะ
เนี่ยฟันเป็นเขี้ยวอย่างเงี้ยจะกินเนื้อสัตว์
อ๋อ
ส่วนที่คอยาวๆเนี่ยจะทานแต่ว่าพืชทานต้นไม้ทานอะไร
มังสวิรัติ
<laughs>
ไอ้ที่ฟันเรียบเนี้ยจริงๆไม่ได้กินพืชกินสัตว์ดัดฟันมาแล้วผ่านการดัดฟันพบแพทย์มาแล้ว
ใช่ แต่มันเป็นหุ่นยนต์มีตัวลูกด้วยดูสิ ไม่ใช่ตัวลูกตัวนี้มากินมันเนาะ
ล
ตัวนี้เป็นูไม่ตัวนี้เป็นแบบตัวเล็กไง
ก ฮะ
ที่เป็นไอ้ซีเล็กตัวนั้นน่ะ มันคนละพันกันน่ะ
พี่
เนี่ย
ใน Jurassic Park ปกติมันวิ่งเร็วหรือวิ่งช้า
ที่วิ่ง มา ตัวใหญ่วิ่งช้า นู่นการดูบนนู้น
โอ้โห
เนี่ยมันกินใบไม้บนนู้นไง
อ๋อ
แต่ตัวนี้จะมากินมัน เว้ย
ดัดฟันหรือยัง ไม่ตอบ พูดแค่นี้ก็ไม่ตอบ ดัดแล้วตอบว่าดัดแล้ว
มันเชื่องด้วย
<laughs> เจอที่นี่อ๋อไอ้ยาวๆเมื่อกี้ในห้องเมื่อกี้เราเจอจากจีนพี่ไอ้ที่สูงๆไอ้ที่กินพืชอยู่ปีนต้นไม้อยู่อันนี้จากที่ไหนนะพี่
ใช่ไหม ที่กินพืช ฟุกุยเลย
อ๋อ
มันเคลื่อนไหวเร็วกว่าตัวนู้นนะตัวนี้มันกว่าเยอะ
ใช่ น่ากลัวว่ะเหมือนมองฉันอยู่เลยอ่ะ
เนี่ยไอตัวนี้บินได้เป็นปีกมันแล้วตัวนี้ก็คือเต่า ว่ายน้ำแล้วนี่เหมือนปลาไง
<laughs> แต่มันโครงเต่าเลยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ แล้วนู่นน่ะเหมือนฮิปโป ซึ่งมันก็กลายเป็นฮิปโป
แสดงว่าที่เนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วมันกี่พันก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่มันแยกเป็นแบบว่าอยู่บนบกไง
อ๋อไอ้นี่โซนนี้อยู่ในน้ำอยู่ในอากา
แล้วอยู่บนอากาศ แล้วในโซนนี้อยู่ในน้ำนะดูแขนขามัน
ศ อ๋อนี่มีเป็น
นี่ฟอสซิลปลาเลย
อ๋อปลาเปลือโอ้มีหมดเลย
ใช่
เป็นยังไงพี่
สุดยอดเนาะญี่ปุ่น
สุดยอดเนาะแล้วเด็กมาพูดคำเดียวว่ากรี๊ด
ไม่ยอมกลับแน่เนาะขอเวลา
ผู้ใหญ่ แอบกรี๊ดอ่ะ <laughs> ไป
นะเอามือไปแหย่มันเนาะ
ใช่แล้วมันแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนสื่อสารกันได้นะบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย
สนุกมาก มันกระพริบตาให้ด้วยนะ
แต่เดี๋ยวเราออกไปหนาวกันต่อนะได้ข่าวว่าข้างนอกหิมะยังตกอยู่
ได้
ไปดีกว่าพี่บาย
สุดยอด
จากพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์เรามาต่อกันที่สวนสตรอเบอรี่ค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่สวนนี้เนี่ยคนหนึ่งเขาบอกว่าให้แค่ 30 นาทีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยใน 30 นาที ใครจะเก็บสตรอเบอรี่สดๆ กินเท่าไหร่ก็ไม่มีใครว่าค่ะ กินได้เท่าไหร่กินไปเลย มีข้อแม้ว่าห้ามเอาออกไปเท่านั้น แต่ว่ามีเคล็ดลับในการกินให้อร่อยนะคะ คนที่นี่เขาแนะนำว่าให้เด็ดขั้วออกมาค่ะ แล้วก็เอาด้านขั้วเนี่ยจิ้มนมแล้วกินเข้าไปรับรองว่าอร่อยแน่
วิธีเด็ดจับตัวนี้เนาะแล้วก็กดลงไม่มีก้านเนาะ หลังจากเราเด็ดมาแล้วนะครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาแนะนำให้เราเอาปลายนี้ออก เสร็จให้กินตรงนี้ก่อน เอาสตรอเบอรี่เนี่ยจิ้มนมจะได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง เอาแล้วนะครับ
ถ้าใครที่จะเข้ามาเก็บสตรอเบอรี่แบบนี้เนี่ยเดือนกุมภามีนาเนี่ย30 นาทีคนละ 2,000 เยน แต่ถ้าเป็นเดือนหลังจากนั้นเมษาพฤษภาก็เหลือคนละ 1,800 แต่ว่าอย่างที่เขาบอกไงบอกว่าความอร่อยอาจจะลดลงนิดนึงก็มาช่วงนี้นะจ๊ะจะได้เจอลูกใหญ่ๆเป้งๆแบบนี้เดี๋ยวไปคืนเจ้าของกันนะ
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร CIMB ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว
ร้อนมากเลยอ่ะพี่ดูการแต่งตัวก็รู้อ่ะเมื่อกี้ยังอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้ยังอย่างนี้อยู่เลย
ตอนนี้หิมะตก
ใช่หิมะตกต้องนิดนึงเนาะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไม่สบายเนาะพี่เนาะ
อืม อ่า ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าเพราะว่า เขาบอกว่าอันนี้เป็นวัดเซนเก่าแก่ การอ่ะไม่แน่ใจพี่วิชัยเหมือนรู้ว่าเป็นวัดเซนแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดเซนแห่งแรกของญี่ปุ่นหรือเปล่า
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะเพราะว่าหลวงพ่อท่านคอยเราอยู่
อ๋อหลวงพ่อคอย
เออ
ไม่แต่ถ้าหิมะไม่ตกอ่ะจะเป็นยังไงอ่ะพี่แต่อันนี้พอหิมะตกมันสวยอีกแบบเนาะ
มันจะสวยอีกแบบหนึ่ง
สวยแบบที่
ดูต้นสนเนี่ยมันอายุนะ
ใช
ถ้ามันเป็นสี่เขียวหมดก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่แต่การรู้สึกวันนี้กลายเป็นรู้สึกโชคดีที่เห็นบรรยากาศ
ใช่เราจะได้เห็นช่วงหิมะตกเนี่ยโอ้โฮสุดยอด
เขาบอกว่าวัดนี้กันเคยอ่านมาว่า เหมือนกับเขาเปิดให้คนน่ะ มาพักค้างคืนแล้วเสียคืนละเท่าไหร่ให้พี่ทาย
ไม่แน่ใจเนาะ
คืนหนึ่งประมาณ 2,000 ตีเป็นเงินบาทนะประมาณ
อา
2,500 บาทแต่มาแล้วจะเป็นเหมือนแพ็กเกจนั่งสมาธิ
อา
คือพี่ต้องมากินอยู่ที่วัดทำตัวเยี่ยงเด็กวัดอ่ะ
ใช
แล้วก็มี่คอร์สว่าตื่นมานั่งสมาธิตอนก่อนนอน นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เลยเอาสักคืนไหม
อืม ดี
เอาเหรอ
จองเลย
จองเลยเหรอ
<chuckles>
พี่แนวนี้เหรอมาสายนี้เหรอ
เออใช่
เดี๋ยวมารับทีหลังนะพามาส่งก่อน
ได้เลยมาส่งก่อน
เดินเข้ามาแล้วพี่ชัย ขึ้นเหมือนขึ้นคอนโดเลยนะ
ตอนนี้เป็นวัดแล้วเขาจัดไว้เป็นห้องโถง
ใช่
ดูความอลังการแล้วก็ภาพเขียนข้างบนน่ะ
มีกี่ภาพพี่
หลวงพ่อเล่าว่ามี130ภาพ
โอ
แล้วก็แต่ละภาพเนี่ยไม่เหมือนกัน
้
เราสังเกตพื้นหลังจะเป็นทอง นะหลวงพ่อท่านก็จำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห ว่า
นะฮะเพราะว่ามันเยอะมาก
แต่ห้อง
วาดเป็นรูปดอกไม้เป็นรูปนกแล้วก็แบ่งเป็นฤดูกาลด้วย
อะไรเท่าไหร่อย่างนี้ การอะเคยอ่านข้อมูลมาพี่เขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยนอกจากคนมาพักอาศัยทำตัวเป็นเด็กวัดอะไรได้มีพระอาศัยมีพระจำวัดอยู่เกือบ200นะไม่ใช่น้อยนะ
อืม ใช่ใช่
ไม่ใช่น้อย
ใช่
แต่เราเข้ามาเรายังเห็นพระไม่กี่รูปนะ
ใช่
ยังน้อยมากไปเดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะยังมีอีกหลายมุมสำหรับวัดเอ็นเฮจิ
ใช่ ครับผม
โอ้โหกว้างขวางจริงๆพี่
ใช่วัดอลังการมากแล้วสงบเยือกเย็น
สงบเนาะเข้ามาแล้วไม่กล้าพูดดังอ่ะ
ใช่
ปกติเป็นคนพูดดังกว่านี้นะวันนี้ต้องอย่างนี้ห้องด้านข้างที่เราเดินผ่านมาตะกี้พี่เป็นห้องที่พวก พระเณร
ครับใช้ชีวิตประจำวันเห็นท่านบอกว่าบางคนตั้งดูแลเสื่ออยู่ขนาดเมตรหนึ่ง
แค่นั้น
ใช่
เซนจริงๆเนาะ
สงบ
สงบ
นิ่ง
นิ่ง
ไปเราไปดูต่อ
ในบรรดา7ห้อง 6-7 ห้องขนาดใหญ่ในวัดนี้ทั้งหมดนี้ตอนนี้เราอยู่ห้องขนาดที่ใหญ่ที่สุดพี่ตรงนี้เขาเอาไปใช้ทำอะไรพี่ชัย
ก็เห็นว่าหลวงพ่อท่านจะนั่งอยู่บนด้านบน เพื่อ ปากถาธรรม
ความกว้างของห้องนี้เขาบอกว่าใช้ขนาด
สื่อ
420 เสื่อ
ใช่
คือเนี้ย1บล็อกเนี่ย1เสื่อก็คือ420 เสื่อ นอกจากห้องหับต่างๆซึ่งเนี่ยข้างในเข้ามาแล้วก็สวยงามแบบนี้เนี่ย วิธีการปฏิบัติของพระอะไรเนี่ยก็น่าสนใจ
ใช่ท่านจะเดินปิดมือเอาไว้เอาขวาทับซ้าย
เช่นเวลาเดินเขาจะเดิน ใช่ ใช่
แล้วก็จะมีผ้าปิด
ผ้าปิด
แล้วก็
เขาไม่อยากให้เห็นนิ้วเขาบอกว่านิ้วก้อยกับนิ้วนางตรงนี้มันเหมือนเป็นนิ้วที่สกปรก ก็ต้องปิดอย่างนี้ตลอด
เหมือนกับท่านจะฝึกของท่านไปเรื่อยๆแล้วเราก็หนาวเนาะ
ใช่ ระหว่างที่เราใส่ถุงเท้า
ท่านเดินด้วยเท้าเปล่า
แล้วที่พี่วิชัยให้การไปทำการบ้านมานะพี่ว่าวัดนี้เนี่ยตกลงเก่าเป็นวัดเซนเก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นหรือเปล่าสรุปว่าไม่ใช่พี่
หลวงพี่บอกว่าไง
เมื่อกี้ไปถามหลวงพี่แล้วหลวงพี่บอกว่าเป็นวัดเซนเก่าแก่ก็จริงสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่13แต่ว่าไม่ได้เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นยังมีวัดเซนอื่นๆที่เก่าแก่กว่านี้
อืม ใช่แต่ได้ยินมาว่าก็700ปีนะ
โอ้โห
ไม่ธรรมดาแล้วตัววัดเนี่ยพอเห็นแล้วยิ่งน่าทึ่ง
เพราะทั้งหมดทำด้วยไม้
ถูกค่ะเออ
สุดยอดจริงๆ
ใช่เราเชื่อเลยว่าน่าจะมีอีกหลายห้องที่น่าสนใจ
อืม
ตามหลวงพี่กันต่อดีกว่าพี่
ไป
การเดินตามพี่วิชัยมาเห็นหลวงพี่ก็อธิบายไปแล้วใช่ไหมพี่ตรง่นี้
ใช ท่านพามาเดินตรงนี้เนี่ยก็คือด้านหน้าของวัด
อืม อันนี้ใช่ไหม
ก็คือทางเข้า
อา
หลวงพี่ก็บอกว่า ท่านจะเข้ามา2ครั้ง
อืม
ก็คือครั้งที่บวช
อา
แล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือสึกก็ต้องเดินออกมาประตูนี้
อ๋อ
อันนี้จะเปรียบเหมือนด้านหน้าของวัด
ด้านหน้าของวัด
ซึ่งจะมีท้าวจักรโลกบาลทั้ง4อยู่2ด้าน
ฝั่งนู้นอีก2เนาะพี่เนาะ
ฝั่งนั้นอีก 2
อา
นะแล้วก็เข้ามาทางนี้แต่ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวก็เลยปิดพลาสติกกั้นไว้นิดนึง
ใช่ ปิด เขาปิด ลักษณะเหมือนพวกวัดจีนวัดทิเบตอะไรอย่างงั้นนะพี่เนาะ
ใช่เหมือนกันก็จะมีทุกแห่งจะมีแบบนี้อยู่ด้านหน้า
ใช่จะมีอยู่ตรงประตู
ใช่มีตรงประตู
อาแต่นี่ถ้าไม่ปิดผ้าใบนะ
ก็หิมะก็จะเปียกไปหม่ดเลย
ใช แล้วก็คงหนาวกว่านี้ด้วยนี่เขาก็เลยกั้นไว้
ใช่
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร CIMB ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว
การมาญี่ปุ่นเที่ยวนี้ชอบใหญ่เลยนะโอ้โห
แน่นอนค่ะพี่ก็การมีบัตรเครดิตธนาคาร CIMB ไทยไงที่การบอกพี่ก็เขาคิดค่าธรรมเนียมแปลงสกุลเงินแค่
อืม
1% นี่ถ้าเป็นแบงก์อื่นนะ2ถึง 2.5 ไงอันนี้ 1% พี่อยากได้อะไรไหม
ไม่ต้องพี่ก็มี
เดี๋ยวบัตรนี้ นะ
นี่ไง
โอ้โห ก็บอกแล้วว่าเนี่ยบัตรเครดิตใบเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยวพี่
อืม
หิมะก็ตกแต่เราก็ยังเที่ยวกันอยู่นะพี่นะ
ใช่วันนี้เขาบอกอากาศจะหิมะตกทั้งวันเนาะ
พี่ชายบอกเดี๋ยวนี้พี่จะพาไปเที่ยวหน้าผาแต่ว่า
ใช่ อ่า
มาตรงนี้ปุ๊บเป็นตลาดจ้าจะซื้อ
ตลาดสดนะ
กี้การเห็นด้วยมีปลาหมึกมีอะไรอย่างงี้พี่
โอ้โหเดี๋ยวเราต้องมากินกันหน่อยเนาะเออ
พวกของทะเลของทะเลใช่เขาบอกว่าที่เนี่ยกลายเป็นว่าคนไม่ได้มาดูไอ้หน้าผาโทจินโบอย่างเดียวพี่
ครับ
ใครที่จะมาหาที่กินอาหารทะเลหรือว่า ซื้อของฝาก
อืม
มาตรงนี้ได้หมด เดินไปด้วยแล้วแบบหิมะตกตลอดเลยอะ แต่ว่าไม่หนาวนะ แค่ปากฉันเขียววันนี้ฉันใช้ลิปสติกสีเขียวโอเคนะฉันไม่ได้หนาว
เดี๋ยวชวนกินไอติม
เออ
เดินมาเรื่อยๆนะพี่เนาะ
อืมหิมะก็ตกเนาะ
หิมะก็ตกแต่ฉันก็ไม่ได้ย่นย่ออะไรจ้าเดินมากัน
อืม แต่ไม่น่าเชื่อเนาะเขาบอกว่าปีหนึ่งเนี่ย
ว่า
มีหิมะตกที่เนี่ย
ใช่
เท่าไหร่นะ
3 วัน
3 ครั้ง
ก็
จะเห็นว่าหน้าผาเนี่ย ชื่ออะไรนะ
โทจินโบมาจากอะไรพี่
มาจาก มาจากชื่อพระ
อ๋อ
ท่านคง ธุดงค์มาแถวนี้เนาะ
มาแถวนี้ก็เลยเป็นชื่อที่นี่เขาบอกว่าคนหนุ่มสาวเนี่ยชอบมาดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่ด้วยแล้วก็คนเวลาจะฆ่าตัวตายอะไรก็ชอบมาที่นี่
อืม อืม ใช่
ไม่มีเรื่องเครียดนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคโอเครอดตัวไปไอ้เราก็เป็นห่วงไงแต่ว่ามากกว่าอะไรทั้งปวงมันก็สวยงามเนาะพี่ชายดูสิเอาเราดูเห็นไหม
สวยสวย วิวสวยอลังการมากเลย
แล้วน้ำเนิมเนี่ย
อืมสุดยอด
หน้าผาเนี่ยเขาบอกกว้างประมาณ1 กิโล อุ่นแล้วอ่ะพี่แดดเริ่ม่มาแดดเริ่มมา
ใช แดดมาแล้วปาฏิหาริย์เนาะอย่างนี้ยังหิมะตกอยู่เลย
ปาฏิหาริย์ นี่เรื่องของพระโทจินโบนี่ยังมีเรื่องอีกเยอะใช่ไหมพี่
ใช่ฟังแล้วก็เนาะ
เขาบอกว่าอะไรนะพระหลงรักผู้หญิงเหรอ
ใช่แล้วก็เห็นว่าถูกผลักตกลงไปด้วย นะความรักเนาะ
มาที่นี่ใช่
แต่ก็เห็นว่ามีปาฏิหาริย์ เหมือนกับ49วันนะก็จะมีคลื่นลมอะไรมาแต่ว่าที่สุดแล้วมันก็สวย
ใช่ สวยสวยสวยถือเป็น
เออสวยมากเลย
แต่วันนี้ไม่กล้าเดินลงไปเพราะว่า
<laughs>
ดู
มันลื่นเนาะต้องระวังต้องระวังใช่
มันลื่นมันลื่นพอหิมะมีมันลื่นเราก็กลัวจะล้มอะไรไปเดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ
ครับ อืม
เดินย่องนิดนึงนะ
อืม
เพราะว่ากลัวจะลื่นเนื่องจากว่าหิมะมันตกตลอดเวลา
ใช่เราเม็ดใหญ่ด้วยที่นี่
Winter Love Song อ่ะฉันเหมือนทำ
เออ
MV เลย
อืม
ยืนยันอีกทีว่าวันนี้ใช้ลิปสติกสีเขียวนะจ๊ะจริงๆไม่ได้หนาวแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ปราสาทมารุโอกะ
<chuckles>
ลุยมากเลยนะจ๊ะถ้าไอดูอยู่นะจ๊ะไอมาไม่รู้จะลุยอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมสมกับวัยเบญจเพส
อื
ลุยมากแต่ว่าข้างหลังเราคือ
ม ปราสาทมารูกะ
มารุโอกะ ก็คือสร้างในช่วงศตวรรษที่ 16เหมือนกับปราสาทดั้งเดิมอาจจะใหญ่กว่านี้
โอ้ อืม
แต่พอ ถูกช่วงแผ่นดินไหวช่วงศตวรรษที่ 20 ก็มีการรีโนเวทแต่ก็เหลือประมาณเท่านี้แต่เรื่องของฤดูกาล
มันมีสี่ฤดูเนาะอย่างที่เรานี่ก็
ค่ะ
winter
อ๋อแสดงว่าถ้าเรามาช่วงแบบซากุระก็จะเห็นแบบ
ซากุระทั้งแถวเลยยกเว้นต้นสน
โอ๊ย ก็น่าจะสวยไปอีกแบบนะพี่เนาะ
สวยสวยสวยอีกแบบหนึ่ง
แล้วถ้าใบไม้เปลี่ยนสี
ก็จะมีอีกแบบหนึ่งอยู่ด้านหลังนู่นจะมีใบไม้เปลี่ยนสี
โอ้ ไปดูกันต่อข้างในนะพี่นะ
ไป
การก่อนเนาะ
การก่อนเลย Lady First
โอ้โห วิธีการขึ้นนะคะอันนี้ ฉันเรียนรอดอมาก่อนนะ <laughs> เราไต่เชือกขึ้นมาชั้น3พี่ของปราสาท
รู้ไหมว่ามันชันเท่าไหร่ที่ไต่ขึ้นมา
เท่าไหร่พี่
60 องศาเลยนะ
เขาบอกไอ้ที่ทำไว้ชันๆเนี่ยบันไดนี่นะพี่เพราะว่าเวลาสมัยก่อนสมมติข้าศึกอะไรมาเนี่ยจะได้รู้ไงจะได้แบบลำบากนิดนึงคนไอ้จะขึ้นมา
จะบุกขึ้นมาช้าหน่อย
ลำบากนิดนึง
การสังเกตไหมว่าปราสาทเนี่ยเขาสร้างเป็นไม้
ข้างล่างเป็นหินใช่
ข้างล่างเป็นหิน แล้วก็จะมีช่องเอาไว้ดูศัตรูที่ขึ้นมาจากข้างล่าง
แต่ใครมาขึ้นมาถึงชั้น3นะ วิวสวยหมดเลยเนอะพี่เนาะ
สวย
มองไปนี่เห็นเมืองทั้งเมืองเห็นวิวแล้วแบบสีขาวหมดเลยอะ <laughs> ตรงนี้
ถ้าคนที่ไปเที่ยวปราสาทอื่นแล้วนะลองมาที่นี่
ใช่
จะประทับใจ
รับรองสวยไม่แพ้กันค่ะ
ครับ
ปาลงเถอะพี่
ไป
โอ้โหเป็นยังไงพี่ ฟูกุย in winter
สนุกเนาะ
พี่ดูสิในวัดน่ะรูปแบบโอ้โหพอโพสต์ IG ไปนี่คนแบบวีดไว้กันว่าสวยอะไรอย่างงี้หรือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์เป็นไงพี่
โอ้โหประทับใจเนาะ
เห็นนะ
หาดูได้ยากเนาะ
ใช่อันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ประทับใจ เอาเป็นว่าเราก็จะสำรวจญี่ปุ่นกันต่อไป ยังมีตลาดยังมีวัดยังมีพิพิธภัณฑ์อะไรให้เราไปสำรวจนะคะเรายังออกเดินทางกันต่อไปเพราะเราคือพาซ่าบาซา
บัตรเครดิตธนาคาร CIMB ไทย ชวนคุณออกเดินทางไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ประเทศสโลวีเนียและโครเอเชีย เที่ยวเมืองเก่าลัดเลาะทะเลอเดรียติกไปกับกาญจนา หงษ์ทอง 12-21 ตุลาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 02 212 8431 สัปดาห์หน้าตามรอยเรื่องราวประวัติศาสตร์อันน่าสะเทือนขวัญที่พระราชวังยูซูปอฟ สถานที่วางแผนและสังหารรัสปูติน ชมโบสถ์ที่สวยที่สุดในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กที่มหาวิหารเซนต์ไอแซคตื่นตากับสมบัติล้ำค่าส่วนพระองค์มากมายของพระเจ้าปีเตอร์มหาราช รวมถึงงานศิลปะและภาพเขียนของพระราชินีแคทเธอรีน ที่รวบรวมไว้ในพิพิธภัณฑ์เฮอร์มิเทจและพระราชวังฤดูหนาว ออกเดินทางไปพร้อมกับเราค่ะพาซ่าบาซาร์